สวัสดียามเช้าเด้อค่ะทุกคนนะคะ เป็นจั่งใดนะคะ กินข้าวเช้ากันหรือยังนะคะ บางคนบอกว่า โอ้ย ฮ้อน อากาศฮ้อน จะกินหยังดีเนาะ ข้าวก็บ่อยากแหม กินแต่น้ำได้อย่างเดียว ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่อยากนะคะ แม่เพชรแนะนำนะคะ แม่เพชรแนะนำแจ่วบองนะคะ แจ่วบองแม่เพชรนะคะ แบบดิบนะคะ แบบดิบ 89 บาทนะคะ ราคานี้คือไม่รวมส่งนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทาง บวกเพิ่มกระปุกละ 20 บาทนะคะทุกคนนะ เอาไปกินได้เลยนะคะ ไผมักดิบก็กินแบบดิบ ไผมักสุกก็กินแบบสุกนะคะ ไผมักสุกก็กินแบบสุก สุกกระปุกละ 109 บาท และก็แบบตัวก็มีเด้ ไผมักเป็นตัวเป็นตอน มักจีกตอนปลาแดกนะคะ แบบตัวมีเลยนะคะ 139 บาทค่ะ ราคานี้ไม่รวมราคาส่งนะคะทุกคนนะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบเก็บเงินปลายทางก็จะบวกเพิ่มกระปุกละ 20 บาทนะคะ นี่ไผคิดบ่ออกนะคะ อากาศมันฮ้อนเนาะ ฮ้อนฮ้อน คิดบ่ออกเนาะ ว่าสิกินหยังกะกินเลยค่ะ เลือกเลยนะคะ น้ำพริกแม่เพชรนะคะทุกคน น้ำพริกแจ่วบองแม่เพชรเนาะ ทักแชททักไลน์มาเลยนะคะทุกคน ซื้อเลขเบิดหลายกว่านี้ บางคนบอก โอ้ย แจ่วบองอีหยังคือมาสิแพงแท้ มันบ่แพงดอกค่ะ ซื้อเลขนะ ได้กระดาษเปล่านะ ซื้อเลขนะคะ ซื้อเลขนะคะ 100 หนึ่ง สิเป็นของเจ้านี่ 90% แต่ว่าสิเป็นของเฮาแค่ 1% นะ เบิดงวดหนึ่ง 500 1,000 นะคะ 4,000 5,000 700-800 500 ก็ยังซื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำพริกแม่เพชรนะคะ ราคาส่ำนี้บ่แพงเลยทุกคน กินได้เป็นเดือนนะคะ ใส่ตู้เย็นนะ ได้ไปแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ตักเอามา พอสิกินส่ำใดก็ตักเอามาส่ำนั้นนะคะ แล้วก็กินได้เป็นเดือนนะคะทุกคนนะ บ่มีหยัง ได้ข้าวเหนียวนะคะ ได้ข้าวเหนียวก็จ้ำโลด ได้ข้าวเหนียวก็จ้ำกินกับแจ่วบองแม่เพชรโลดนะคะทุกคน ได้ข้าวสวยก็กินด้วย บ่ต้องมีหยังก็ได้ มีแค่น้ำพริกกับข้าวก็อยู่ได้นะคะ เพราะว่ารสชาติมันดีนะคะ กลมกล่อมนะคะ บ่ได้แม่นว่าสิเฮ็ดให้แสบท้องหรือฮ้อนท้องเลย อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดบ่ทันได้เป็นหมู่ก็มากดเป็นหมู่เด้อจ้านะคะ ตามมาตามกลับนะคะ ถ้ามาตามแล้วนะ ถ้ามาตามแล้วบอกว่า โอ้ย ตามแม่เพชรนะคะ เป็นเดือนแล้วนะคะ ก็ยังบ่ตามคืน ก็มาทวงเอาเด้อจ้า บางเทื่อก็งานหลายนะคะ งานหลายก็อาจจะไปบ่ทั่วถึง ก็ขอโทษขออภัยนะคะ